แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงเต่างอยเวอร์ชันล่าสุดที่มีการปะทะกันบนโลกของเสียงเพลงนะครับกับจินตหรา พูนลาภและลุงพล เอ็ม วี ปล่อยมาเนี่ยนะฮะออกมาแค่ หก ชั่วโมงเนี่ยคนเข้าไปดูนี่วิวหลักล้านไปที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้เรียกว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งปล่อยเสียงร้องลุงพลเนี่ยลง YouTube สี่ วันนะฮะเขาบอกยอดวิวปาเข้าไป สี่ ล้านงานนี้นะครับคุณจินตหรา พูนลาภเองถึงกับปลื้มมากเพราะไม่คาดคิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ครับ
ที่สำคัญนะครับจินตหรา พูนลาภยังได้มอบเงินให้ลุงพลจำนวนหนึ่ง หนึ่งแสนบาทนะครับและมอบให้กับแม่น้องชมพู่อีก หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยและในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับทั้งคู่ก็จะควงกันขึ้นไปร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตไหว้พญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนครท่านใดที่จะไปร่วมงานนะครับก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างทำตามกฎกันด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ